เรามาลงมือกินกันเลยดีกว่า ล็อบสเตอร์ เนื้อหนุบมากๆเลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ GoInter นะครับ วันนี้กิจอยู่ที่ Oslo นะครับ ประเทศ Norway นะครับ ประเทศที่ขึ้นชื่อว่ามีค่าครองชีพที่แพงอันดับที่ 2 ของโลกนะครับ อันดับ 1 ตกเป็นของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ อันนี้กิจอ้างอิงจากนิตยสาร Ceoworld นะครับ ยังไงก็หาดูหาเช็คกันได้นะครับ แต่ความรู้สึกส่วนตัวกิจคิดว่า Norway เนี่ยมีค่าครองชีพที่แพงกว่าสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เพราะว่ากิจเพิ่งกลับมาจากสวิตเซอร์แลนด์อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมครับ คือไม่ได้รู้สึกว่ามันแพงขนาดนั้นอ่ะ ก็เลยอยากจะทดสอบว่า 1 วันธรรมดาใน Oslo เนี่ยกิจจะใช้เงินเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็มาติดตามนะครับว่าค่าเสียหายในวันนี้จะเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ ไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับกิจก็กำลังจะเข้าในเมืองนะครับ เราก็ต้องมาซื้อ ตั๋วก่อนนะครับ ตั๋วสีน้ำเงิน ตรงนี้ได้ตั๋วรถไฟมาแล้วนะครับ 198 โครนนะครับ 1 โครนก็เท่ากับเกือบ 4 บาทไทยนะครับ ดู กิจกำลังเดินทางไปชานชาลาที่ 3 นะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 20-30 นาทีนะครับ รถไฟมาแล้ว ขออนุญาตขึ้นรถไฟก่อนนะครับ กิจจะพาชมบรรยากาศในรถไฟนะครับ ว่าต่างประเทศรถไฟเป็นยังไงนะ นี่ก็จะเป็น บรรยากาศ เลือกนั่งได้ตามสบายเลยครับ จะเห็นว่ารถไฟเนี่ย สะอาดมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ครับกิจรู้สึกว่ากิจต้องเดินหาร้านกาแฟดื่มนะครับ กำลังหา Starbucks อยู่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่นี่มี Starbucks หรือเปล่านะครับ Can I have the cappuccino, please? Hot cappuccino. The medium size. 49 โครนครับ ทุกคนตอนนี้ก็เกือบจะ6โมงเย็นแล้วนะครับกิดคิดว่าถึงเวลาเหมาะแล้วที่จะต้องไปหาอะไรกินกันกิดก็จะพาทุกคนไปกินอาหารซีฟู้ดนะครับ ยังไงก็มาดูกันครับว่าหน้าตาอาหารซีฟู้ดที่นี่จะเป็นยังไงนะครับ รสชาติจะดีหรือเปล่า ราคา จะโอเคไหม Lofoten ไม่สิ Lofoten Fish Restaurant ช่วงโคโรนาไวรัสนะครับ เมนูตามร้านอาหารต่างๆนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะต้องสแกนเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาในเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะโชว์เมนูต่างๆนะครับ นี่ครับทุกคนหลังจากที่สแกนเข้าไปเมื่อกี้นะครับ ที่กิดบอกนะครับ ก็จะขึ้นเมนูมาลักษณะนี้นะครับ เราก็เลือก Dinner แล้วก็เลือกเมนูได้เลยนะครับ มาแล้วนะครับ อาหารมื้อนี้นะครับ กิดสั่งซีฟู้ดไปนะครับ seafood platter สำหรับ2คน จานใหญ่มากๆเลย มี lobster นะครับ มีหอยนางรม มีกุ้ง มีปูนะครับ มีหอย mussel นะครับ กลิ่นหอมมากๆเลยครับ
เรามาลงมือกินกันเลยดีกว่า มาเริ่ม lobster เลย เนื้อหนุบมากๆเลย
ค่าเสียหายมื้อนี้นะครับ 1,750 Norwegian Krone นะครับ ทุกคนครับก่อน กลับโรงแรมเราก็แวะ grocery shop นิดนึงนะครับ นี่เลย Coop Prix ตอนนี้กิจกลับมาถึงห้องแล้วนะครับ เรามาทบทวนค่าใช้จ่ายกันคร่าวๆนะครับ วันนี้กิจใช้เงินไปประมาณ 1,193 Norwegian Krone นะครับ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 4,130 บาทนะครับกิจถือว่าเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวนะครับ เพราะนี่คือประเทศ Norway นะครับ ประเทศที่ค่าครองชีพแพงอันดับ 2 ของโลกนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ คนที่เตรียมตัวที่จะมา Norway นะครับ หลังโควิดนะครับ สำหรับคืนนี้กิจก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กิจด้วยนะครับ สวัสดีครับ